คือสคริปต์รีวิวเครื่องบิน Saab 340 AEW&C S100B Argus ความยาวประมาณ 5,200 คำสำหรับใช้เป็นสคริปต์บรรยายวิดีโอ YouTube ในภาษาไทยโดยไม่มีหัวข้อหรือหัวข้อย่อยตามที่คุณต้องการครับ ขีดขีดขีด เครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในสงครามยุคใหม่ไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องบินขับไล่ที่คอยโจมตีหรือป้องกันภัยคุกคามทางอากาศเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงเครื่องบินที่ทำหน้าที่เป็นตาและหูของกองทัพอากาศ ทำหน้าที่เฝ้าระวังตรวจจับและสื่อสารข้อมูลที่จำเป็นให้กับกำลังรบทั้งหมด เครื่องบินประเภทนี้ก็คือเครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าทางอากาศ หรือที่รู้จักกันในชื่อ AEW และ C ซึ่งย่อมาจาก Airborne Early Warning and Control และหนึ่งในเครื่องบิน AEW และ C ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลว่ามีประสิทธิภาพสูง ราคาเหมาะสมและใช้งานได้จริงในหลายประเทศ ก็คือ Saab 340 AEW&C หรือที่กองทัพอากาศสวีเดนเรียกว่า S100B Argus เครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นบนพื้นฐานของเครื่องบินโดยสารขนาดกลาง Saab 340 ที่เป็นผลงานการออกแบบของบริษัท Saab ประเทศสวีเดน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญทั้งในด้านการพัฒนาเครื่องบินขับไล่ เครื่องบินรบและเครื่องบินพลเรือนมาก่อนแล้ว Saab 340 AEW&C ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจเพราะเป็นการนำเครื่องบินโดยสารขนาด 30 ที่นั่งที่มีความน่าเชื่อถือสูง มาดัดแปลงติดตั้งระบบเรดาร์ Erieye Radar ที่ออกแบบโดย Ericsson Microwave System ซึ่งเป็นหัวใจหลักขององค์การปฏิบัติการ ระบบนี้ใช้เสาอากาศเรดาร์แบบ Active Electronically Sky Array หรือ AESA ที่ติดตั้งไว้ในแผงเรดาร์ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวที่อยู่เหนือส่วนบนของลำตัวเครื่องบิน ลักษณะคล้ายกับครีบยาวที่ขนานไปตามลำตัว เรดาร์ Erieye สามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศได้ในระยะกว่า 450 กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายหลายร้อยเป้าหมายพร้อมกันในเวลาเดียวกัน นอกจากการตรวจจับเป้าหมายทางอากาศแล้ว ระบบนี้ยังสามารถตรวจจับเป้าหมายทางทะเลขนาดใหญ่ได้ด้วย ซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพให้กับประเทศที่มีความจำเป็นต้องคุ้มครองน่านฟ้าและน่านน้ำ การพัฒนา Saab 340 AEW&C เริ่มขึ้นในช่วงปลายทศวรรษที่ 1980 และเข้าประจำการในกองทัพอากาศสวีเดนช่วงต้นทศวรรษที่ 1990 ในชื่อ S100B Argus โดยสวีเดนมีการจัดหามาใช้งาน